มับ มับ เรียบร้อยห้าวใช่ไหม มาดิ ปะ Legendary มาอีกแล้ว นี่แน่พระเจ้า
No one trespasses unpunished.
ไปเวทตัวนี้มาให้ได้ เนี่ยตัวนะ ไปเวทตัวนะที่ผมติ๊กอะอะไรเตอร์ ไปเวทตัวที่ผมติ๊ก ฮัลโหล
Steady hand and gentle on the trigger.
ฟัง เพื่อนฟัง
Primed and ready. Eye of the Falcon.
อุ้ย ไม่เดินเฉย หยุดใครเพื่อนเราเฉย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ผมติดโทรศัพท์กากด้วย <laughs> เฉย
Lining up the perfect shot.
โอ้ ยิงตานี้โคตรอ่อน เสียเลือดง่ายเกิน โรไลออนมันยิงโดนยากมากนะผมว่า
A hundred shots, a hundred hits.
Thank you for new follower ครับ ขอบคุณนะครับ ความรักสีดำนะครับ
Stay back.
จี จี
An enemy has been defeated.
มันยิงโดนง่ายนะ ไอซิลิก้า เวลาเขาตั้งป้อมคือยังไงก็โดนอะจริง ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแบบชอบนะ เวลาผมเล่น elsu นะ เจอซิลิก้านี่คือแบบ เป็นอะไรที่แบบว้าวซ่ามากทุกคน แต่อาธาไอซาต้าผมไม่ชอบ เพราะว่า
Eye of the Falcon.
มันจะมีจังหวะแบบอยู่ดีเขาแบบเล่นลูกบ้าบินเข้ามาใส่เราแล้วเราแตกเลยอะ เราออกให้ไวนะ ไม่อยากเสียเลือดเยอะนะ กลัวโรไลออนแบบอยู่ดี แกล้งบ้าโดดเข้ามาในแบบเนี้ย
Looking for the perfect spot.
ตายซะ
You have defeated an enemy.
ซาต้ารอบินอยู่นะทุกคน
Your scalp is mine!
ออกไปแล้วนะ ทอต้าจับจับ เลเตอร์ ขึ้นเลยวะ ปุ้ง เรียบร้อย ซ้ายแตกปะน่ะ วิบเกียร์ได้ปะมีอันติอยู่ใช่ปะ สวยครับ ยิงอะไรหนูเอาอีกสักนัดปะล่ะ
An enemy has been defeated.
ผมได้กลิ่นความกลัวจาก ตัวเขา
Ready and waiting.
นี่แน่มาว่ะมาว่ะทุกคน พูดแล้วมันก็ขึ้น
Your scalp is mine.
มาดิ มาดิเอาอีกปะล่ะ เฮ้ยตีมี่
Ally has been defeated.
กูสาดรับออกมาแล้วยังจะห้าวอีกแตกไปซะ นะครับผม ตัวที่แบบมันวิบวับอะแพ้หมดครับ เอาง่ายคือตัวที่มันยิงโดนยากครับ แต่ถ้าเราแม่นจริงก็ไม่ใช่ปัญหานะถ้าเราแบบแม่นแบบพอจะยิงเอ เลนดอร์โดนอะ
No one trespasses unpunished.
เราก็ชนะครับ แต่มันยากไงมันยิงมันยิงโดนยากครับ ถามว่ายิงโดนได้ไหมมันยิงโดนได้ครับแต่มันยิงโดนยากครับประมาณนั้น
Steady hand and gentle on the trigger.
ใจเย็นนะครับผมเมื่อกี้ถ้าเราฝืนกันอ่ะเราจะตายไปพร้อมป้อมเก็ตปะ เราเราฝืนแบบไม่ยอมให้ป้อมแตกเราจะเราจะแตกไปพร้อมป้อมนะครับผม เดี๋ยวผมจูเขานะ
A hundred shots, a hundred hits.
แล้วก็รอไปยิงแผงหลังครับ ปะ
Bloodbath!
อะไรแบบนั้นทุกคนมันว้าวซ่ามากช็อต
Another spirit joins the afterlife.
นี้ แหม่สุดจัดจัด
Ready and waiting.
Your team has destroyed a tower.
A hundred hits.
ตามนั้น
Ultimate. Double kill.
โดนนะโดนนะโดนนะเมื่อกี้โดนนะดังกึกเลยนะ
Triple kill.
ซาต้าเจ็บครับโดนผมยิงไปนัดหนึ่งน่าจะเก็บง่ายๆนะ
Down. Enemy double kill.
ได้ปะสวยครับ
Ready.
An enemy has been defeated.
อันนี้เราน่าได้บาแลกกลางครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
Perfect shot.
Your team has destroyed a tower.
แครี่เขาเจ็บนะ โอ้ยโคตรซ่าซิลิก้า ไปครับไหนเรา
Steady hand and gentle on the trigger.
ได้โอมิอาร์มจะดุจัด ไม่เจ็บได้ไง ลดไปครึ่งพี่ <laughs> อย่างปั่น ไปครับ พยายามเก็บกระสุนไว้ยิงคนนะ อ้าว ตายเลยอย่างเงี้ย เจอกันซิลิก้า เองนะตายไปแล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
เจอกัน
No one trespasses unpunished.
ห้าวจัดนะครับผม อยู่ดีไม่ว่าดีมาโถมผมนะ เพื่อนผมเยอะนะ ไม่ใช่ผมเก่งหรอก
Ready and waiting.
เพื่อนผมมาเป็นร้อยข้างหลังอะ
Your team has destroyed a tower.
ซาต้าเนี่ยเขาต้องรีบบินนะ ถ้าเขาไม่บินตอนนี้คือเขาจะโดนผมยิงหนึ่งนัด แล้วเขาจะแบบ
Your scalp is mine.
เนี่ย เขาจะ แบบเริ่มไม่อยากบินแล้ว เขาจะเริ่มเสียวๆหลังแล้วนะ โดไลออนนะ ป้าไม่โดนไปหนึ่งนัด
For the perfect spot.
ดาร์กได้นะทุกคน หรือว่าจะเอาบาแลกขวา บาแลกขวาได้อยู่นะ เดี๋ยวผมตีให้ ผมว่าผมจะโยนนะ ถ้าตี ได้อยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
ตัวอายุครับ เพื่อนไอ้นี่แล้วนะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนล่าเลยเหรอ โอ้ย
Your team has destroyed a tower.
เถื่อนจัด
Lining up the perfect shot.
Onslaught.
ช็อกกันครับผม
Double kill.
Silence.
เหลือใครอ่ะ
Dominating.
เขาจะยกเรานะ เราจู้ครับผม สปีดล่าเลยช็อตนี้
Triple kill.
มับ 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 เรียบร้อย ห้าวใช่ไหม มาดิ ฟาต้าเกิด จบเลยไหม
Has destroyed a tower.
หรือจะเอาอีกสักศพ ตึม หนึ่งนัดก่อนบิน เรียบร้อย เอสอีกรอบหนึ่ง ใครอีก
Legendary.
Legendary
A hundred shots, a hundred hits.
Legendary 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 มาอีกแล้ว นี่แน่พระเจ้า หยุดไม่อยู่แล้วชั่วโมงนี้ นี่มันตัวละครอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก เมื่อกี้ผมเครื่องติดจัดเลยนะ หลังๆผมผมเครื่องติดแล้วอะ <laughs> โคตรมันอะจริงๆโอ้วิป damage อย่างเดือดนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ เราแทบไม่โดนอะไรเลยอะ แปดจุดแปด <laughs> โคตรติ่มอะแบบอยู่หลังสุดของหลังสุดอีกทีหนึ่งอะ กำลังจะทำก่อเกิดนะครับ ชิ้นสุดท้าย โอ้การเงินเราดีอยู่นะเกมนี้ เราขโมย wave mage เยอะมากนะเกมนี้